ขอบคุณสำหรับอาหารครับ รวยจัด
Happy birthday
ครับผมนี่
อร่อยไหมครับ
ดีครับ กินฟรีก็อร่อยนะ ขอบคุณสำหรับอาหารครับ รวยจัด
Happy birthday
ครับผมนี่
Happy birthday
ครับผม นี่ นี่
ถ้าเธอยังไม่เชื่อคำว่ารักที่บอกจะทำให้เธอได้เห็นว่าฉันไม่ได้หลอก Oh baby พี่ไม่ใช่คนหลอกลวง
ครับวันนี้ธีมงานก็จะเป็นวาเลนไทน์เป็นธีมความรักใช่ไหมครับผมความรักใช่ไหมครับผมความรักใช่ไหมครับ
ผมพายโตขึ้นมา
และนี่คือความรักของเราสองคนครับ และนี่คือความสัมพันธ์ของเราสองคนครับ
วินเป็นคนชอบกินอยู่แล้ว
ครับ
ส่วนไบรท์อ่ะเป็นคนชอบบิน
ไปเอามาจากไหน
ครับ
ไบร์ทครับดูจะเป็นหนึ่งคน
อยากจะได้คนนี้เป็นแฟนแต่ฉันนั้นอยากจะได้คนนี้เป็นแฟน ถ้าหากได้คนนี้เป็นแฟนก็ดี อยากจะได้คนนี้เป็นแฟนแต่ฉันอยากจะได้คนนี้
เธอทำชีวิตฉันยิ่งเริ่มวุ่นวายแต่พอไม่มีเธอก็คิดถึงความวุ่นวายเธอเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันร้องไห้เป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันยิ้มได้ทำให้ฉันอยู่คนเดียวไม่เป็นไรโทษฉันไม่มีเธอไม่ได้แล้ว Forever I want you ข้างๆนานเท่าไรคู่เธอ เธอทำชีวิตฉันให้มันเริ่มวุ่นวายแต่พอไม่มีเธอคิดถึงความวุ่นวายเธอเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันร้องไห้
ยังไง
คนเดียวที่ทำให้ฉันยิ้มได้
จริงว่า
ทำให้ฉันอยู่คนเดียวไม่เป็นไรทำให้ฉันไม่มีเธอไม่ได้แล้ว Forever I want you ข้างๆนานเท่าไรคู่
พร้อมกัน